สวัสดีครับ อยู่กับผม Lukus Matin นะครับ เราอยู่ที่หน้าเกมพิพิธภัณฑ์นะครับ มีทุนมาที่ 8,000 นะครับ โอเค เสียงอาจจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะเพื่อนนะ เป็นหวัดนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ หน้าหนาวฮะ ไปดูตารางการจ่ายของเกมนี้กันก่อนนะครับเพื่อนๆ ก็ผมเล่นบ่อยแล้วนะครับ ใครที่อยากกลับไปย้อนดูก็ไปดูได้นะครับ รายการจ่ายจากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ มี free spin ให้ซื้อนะครับ มา ดอกแรกมันก็เปิ้งป้างให้แล้วล่ะ เอาแล้วแล้ว เอาแล้วแล้วคอมโบเปล่า มาแล้ว100มีคอมโบมาแล้ว โอ้ย เสียดายอ่ะตัวเนี้ย อย่างงามฮะ อย่างงามเลย มา ซื้อเลยไม้แรก 750 ฮะ scatter 3 ตัวนะครับ จะมา4ตัวก็ได้10หมุนเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ามันมีช่องแค่9ช่องนะ แล้วก็อีกฟรีหนึ่งก็จะเป็น ให้เราลุ้นนะครับ แบบเต็มๆกันเลย เอ้ย โอ้ นึกว่าแตก เฮ้ย ยังเงียบอยู่ฮะ เฮ้ย ไปอยู่ข้างหน้าหมดได้ไงเนี่ย อย่าว่านะไม้แรกนะฮะ เฮ้ย ไม้แรกนะ ไม้แรกก็เปิดกันเลยเหรอ เปิดอาลานเลย โอ้โห อย่าบอกนะว่าได้30 บาท อย่าบอกสิ <laughs> ได้30 บาท <laughs> เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ดูข้างนอกเขา ดูข้างนอกเขาซิ ดูข้างนอกเขา โอ้โห ตัวนี้โคตรมาโคตรงาม เนี่ย มา เบ็ดยี่เลย เมื่อกี้แค่ออเดิร์ฟ รอบนี้เอาจริงฮะ โอเค120 120หมุน6ทีหมด ว่าวอยู่ฮะ อย่างว่าวอยู่นะ โอเค เงียบแล้วแต่ผมขออนุญาตซื้อเลยแล้วกันเพื่อนๆ 1,500 นะครับ ไหน ไม้ใหญ่เนี่ยมันจะมีอะไรหรือเปล่า ไหนสิ ไปอยู่ด้านหลังก่อนก็ได้ เฮ้ย วายมาแล้ว เฮ้ย ไม่ เสียดายวะ บอกนะว่าไม่แตก เคเต็มแผงครับ400 เคตระบุมบุมนะครับ480 big win ก้อนแรกของเรานะ เอาเด10ยังได้อยู่ครับ เก็บคูณไปก่อน เก็บคูณไปก่อน91จ้า91ไม่ลงฮะ ตัวดีๆ เฮ้ย วายจ๋า ลูกวายจ๋า อยู่ไหนจ้าลูกจ๋า ไอ้ลูกวาย เฮ้ย เรียบร้อยเลยนะ มาแบบนี้ก็หายจ้อยเลยดิ เรียบร้อยครับ โอเค แต่แค่600นะครับ เจ็บไม่จำต้องซ้ำอีกรอบฮะ ลุย โอ้ถ้าขาดไม้นี้ก็คือ ยับเลยนะ ยับนะเบเบ อย่าให้มันเป็นอย่างนั้น อย่านะ อย่านะ ไม่นะ อย่างนั้นแหละ วายจ้ะ เฮ้ย เฮ้ย ลูกวาย ไอ้ลูกวาย วาย วายเท่านั้น เงียบเลย แบบนี้สิวะ 1,400เอาแล้ว เอาแล้ว อุ้ยทำไมเป็นตัวนี้อ่ะ โอเค 1,400นะครับ เสียดายอ่ะ นึกว่าจะแพงกว่านี้ซะอีกนะ วายมาสวยดิ อู้ตัวนี้ เฮ้ย เอาแล้ว แตกว่ะ อุ้ย เจได้อยู่ เปลี่ยนดิ เอาดีๆ เปลี่ยนดีๆ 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 อุ้ย ได้อยู่ฮะ ได้อยู่ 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 โอเค 800 เอาอีกนิดนึง อีกนิดนึง จบครับ 5,800ฮะ โคตรสวยครับ ช็อตนี้ เบาไปนิดนึงครับ เบาไปนิดหน่อย ไม่เป็นไร โอเคฮะ 7,500นะครับผม สวยๆไป โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเกมพิพิธภัณฑ์นะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน สวัสดีครับ